รีวิวการซื้อตั๋วรถไฟลาวจีนด้วยตัวเองนะครับ ผ่านแอปนะครับของลาวนะครับ LCR Ticket นะครับ เราก็ต้องโหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนผ่านซิมของลาวนะครับ ซึ่งผมทำไว้ตั้งแต่ตอนที่ไปเที่ยวลาวแล้วนะครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ เราก็สามารถเลือกนะครับที่ที่ไปนะครับ จะไปที่ไหนนะครับ เวียงจันทน์ไปหลวงพระบางนะครับ ซึ่งมันสามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้ประมาณ 4 วันก่อนเดินทางนะครับ รอบเนี้ยผมก็จะไปนะครับ จากวังเวียงกลับมาเวียงจันทน์นะครับ ผมไปวันที่ 24 ผมก็เลือกวันที่เสร็จปุ๊บ เราก็เซิร์ชนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเจอนะจำนวนเที่ยวนะครับ รถที่จะวิ่งนะครับ ก็ดูตามรหัสแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกกลับตอนเที่ยวแรกเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปก็จะเจอนะครับชั้นที่เราต้องการนั่งนะครับ ชั้น 2 ชั้น 1 ชั้น Business ก็เลือกตามนั้นได้เลยนะครับ ราคาก็เป็นเงินกีบนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีในการเพิ่มนะ add passenger นะครับ เราก็เลือก add passenger ซึ่งถ้าคนลงทะเบียนนะครับ โดยเป็นคนต่างชาติมันก็จะ add passport อยู่แล้วนะครับ อย่าลืมครับ เราสามารถสั่งซื้อได้ในแอปเนี้ยครั้งละ 10 คนนะต่อครั้งนะครับ เมื่อเราเลือก passenger แล้วผมก็เป็นของผมเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดนะครับยืนยันแล้วก็จะมีค่า booking อยู่ประมาณ 5,000 กีบนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด payment ครับ เพื่อชำระนะครับ ก็จะมีรูปแบบการชำระหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ดูได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกใช้ Visa นะครับ ก็คือตัดบัตรเครดิตของเรานะครับ ก็ติ๊กไปที่ Visa ครับ แล้วกด payment หลังจากนั้นมันก็จะพาเข้าสู่นะครับการใส่หน้าบงหน้าบัตรเลขอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็จะมี verify code ซึ่งเป็นเลขของแอปพลิเคชัน อย่าลืมครับ มีเวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ ในการสั่งซื้อนะครับ ต่อครั้ง เราก็ใส่หมายเลขบัตรเครดิตของเรา ทำธุรกรรมใส่เลขต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วอย่าลืมก็จะใส่เลข verify code นะครับ ซึ่งเป็นรหัส 4 ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 176,000 กีบนะครับ ตั๋วจากเวียงจันทน์มา เอ้ย จากวังเวียงมาเวียงจันทน์นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่แอปธนาคารของทุกท่านหรือบัตรวีซ่านะครับ บัตรเครดิตของทุกท่านนั่นแหละ รับ OTP นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ OTP ให้เรียบร้อยนะครับ ปุ๊บก็ verify ให้ถูกต้องเหมาะสมครับ ก็เรียบร้อยครับ เป็นการจ่ายนี่ ตอนนี้ก็จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้ของ KBank นะครับ มาเรียบร้อยครับ จ่ายเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าว่า โอเค คุณก็เอาตั๋วไป สามารถไปปริ้นเป็นกระดาษหรือใช้สแกนได้นะครับ แล้วตั๋วเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ตรงที่ QR code เราอยู่ตรงไหนนี่ไงครับ ตรงที่ My Ticket เห็นไหม ที่ My Ticket นะครับ ก็ดูตรงที่เราจ่ายเงินแล้วก็กดคลิกเข้าไปครับ มันก็จะโชว์ QR code กด QR code มันก็จะโชว์นะครับ ตัวเนี้ยเอาไปสแกนได้